คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเล็กน้อยเรือจะเยอะเลยล่ะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างปะปนกันไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะเว้ยเฮ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโช คุณธรรมเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องบันเทิงในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงมาสค์ไรเดอร์คนใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างคาเมนไรเดอร์รีไวซ์หรือที่เรียกแบบสากลก็คือมาสค์ไรเดอร์รีไวซ์โดยตัวเขาและซีรีส์ของเขาจะเป็นไรเดอร์ที่ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีแฟรนไชส์คาเมนไรเดอร์เป็นซีรีส์ไรเดอร์เรื่องที่สามของยุคเรวะและเป็นผลงานซีรีส์ไรเดอร์ลำดับที่ ยี่สิบ ของแฟรนไชส์ไรเดอร์ตัวหลักประจำซีรีส์นี้ไม่ได้มาแค่คนเดียวแต่มาถึงสองคนกันเลยในสองตัวนี้ตัวหนึ่งชื่อคาเมนไรเดอร์รีวายเป็นมนุษย์มนาคนหนึ่งส่วนอีกตัวจะมีชื่อว่าคาเมนไรเดอร์ไวส์บัดดี้ไรเดอร์ที่เป็นปีศาจที่ออกมาจากตัวรีวายและได้ทำสัญญาร่วมกันจนก่อเกิดเป็นคู่ไรเดอร์คู่ใหม่และทั้งสองคนนี้จะมาสร้างตำนานในประวัติศาสตร์ไรเดอร์ได้ใน มาสค์ไรเดอร์รีไวส์ซีรีส์ไรเดอร์เรื่องล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฉายครั้งแรกในวันอาทิตย์ที่ ห้า กันยายนเวลา เก้าโมงเช้าของทางประเทศญี่ปุ่นในช่วงซุปเปอร์ฮีโร่ไทม์ทางช่องทีวีอาซาฮี และนี่ก็คือโปสเตอร์ของซีรีส์คาเมนไรเดอร์รีไวส์ ที่ชื่อรีไวส์เป็นการรวมชื่อกันระหว่างรีวายจากคาเมนไรเดอร์รีไวส์และไวส์จากคาเมนไรเดอร์ไวส์เอาล่ะเรามาดูตัวละครภายในเรื่องนี้กันเลยดีกว่าว่าจะมีใครกันบ้างเริ่มต้นกันด้วยครอบครัวอิการาชิครอบครัวที่ดูแลกิจการโรงอาบน้ำที่มีชื่อว่าชิวอาวาซายูหรือที่แปลเป็นไทยคือน้ำร้อนสุขสันต์ในสมาชิกครอบครัวมีทั้งหมดห้าคนห้าพ่อแม่ลูกไม่ว่าจะเป็นอิการาชิอิกิลูกชายคนโตและก็เป็นคาเมนไรเดอร์รีวายพระเอกของเรื่องเป็นคนที่มีจิตใจรักความยุติธรรมและเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นเขามักจะได้ยินเสียงปีศาจที่อยู่ในตัวเขาแต่เขาก็มักไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของตัวเองสนใจแต่เรื่องคนอื่นแต่พอเจอการโจมตีของพวกกลุ่มเหล่าร้ายเขาเลยต้องทำสัญญากับปีศาจที่อยู่ในตัวที่มีนามว่าไวส์และได้ต่อสู้กับกลุ่มเหล่าร้ายร่วมกันในฐานะคาเมนไรเดอร์รีวายเพื่อปกป้องครอบครัวอันเป็นที่รักจากเหล่าร้ายนั่นเองอิการาชิไดจิลูกชายคนรองเป็นคนที่ขี้อายแต่มีนิสัยที่หยิ่งยโสโอหังไปอย่างมากแต่มีจิตใจที่ใจดีแจ่มใสเป็นนักเรียนเกรดนิยมที่มีความฉลาดและมีทักษะด้านกีฬาไปอย่างมากและเป็นอาสาสมัครให้กับเฟนิกซ์หน่วยงานพิเศษที่ถูกจัดตั้งโดยรัฐบาลและอุทิศตนต่อห หน่วยงานนี้เพื่อต่อกรกับกลุ่มองค์กรเดดแมน
ก็ไอ้กลุ่มตัวอะไรที่เป็นแรงงานพระเอกนั่นแหละ
อิการาชิซากุระลูกสาวคนสุดท้องของบ้านอิการาชิและยังเป็นนักเรียนมัธยมปลายมีนิสัยที่อ่อนโยนแต่ชอบทำเป็นเท่ตลอดเธอมีความสามารถและมีประโยชน์มากกว่าพี่ชายทั้งสองคนของเธออย่างอิกิกับไดจิฟังดูแล้วเหมือนเธอจะเป็นที่พึ่งพาต่อครอบครัวได้ดีมากกว่าพี่ชายอีกสองคนของเธออีกนะอิการาชิยูกิมิคุณแม่ของสามพี่น้องเป็นคุณแม่ที่รักครอบครัวและชอบเข้มงวดกับพวกอิกิด้วยความอ่อนโยนอยู่เสมอและมักจะชอบพูดอยู่ตลอดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมนุษย์เมื่อได้อาบน้ำพุร้อนแล้วก็จะรู้สึกเหมือนว่าได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งอิการาชิเกนตะคุณพ่อของสามพี่น้อง
เป็นญาติกับเจ้าคูกากหรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าคล้ายกันจัง
มีความฝันที่อยากจะทำเว็บไซต์
ไม่ใช่เว็บมืดไม่ใช่เว็บโปนะ
และวิดีโอยอดนิยมเพื่อหารายได้เป็นจำนวนมากถึงเขาจะดูเป็นคนไม่เอาไหนอย่างนี้
แต่เขาก็รักครอบครัวนะจ๊ะพี่ดองมาอีกแล้ว
หน่วยงานพิเศษเฟนิกซ์หน่วยงานพิเศษลับที่ถูกก่อตั้งโดยรัฐบาลมีหน้าที่คอยต่อกรกับพวกองค์กรชั่วร้ายเดดแมนสมาชิกในหน่วยงานนี้หลักๆก็ได้แก่คาริสกิจอร์จนักวิทยาศาสตร์สุดอัจฉริยะแห่งหน่วยงานเฟนิกซ์ชายหนุ่มที่หน้าคล้ายนาวินต้าคนนี้
หน้าเหมือนจริงๆนะ
คนนี้คือผู้ที่คิดค้นระบบ Rider System เพื่อต่อกรกับพวกองค์กรเดดแมนและเขาก็เป็นติ่งซีรีส์คาเมนไรเดอร์ยุคเฮเซแบบขั้นสุดอีกด้วยวากาบายาชิยูจิโร่และฮิโรมิคาโดตะหนึ่งในสมาชิกของหน่วยงานเฟนิกซ์มีอุดมการณ์ที่จะกวาดล้างพวกเดดแมนให้สิ้นซาก กลุ่มองค์กรเดดแมนกลุ่มองค์กรชั่วร้ายที่ใช้ไบสแตมเพื่อทำให้ปีศาจที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์ตื่นขึ้นมาและออกอาละวาดในโลกจริงเพื่อที่จะคืนชีพจอปีศาจแห่งกลุ่มองค์กรเดดแมนที่มีชื่อว่ากิฟต์นำทีมโดยอากิเลล่าผู้นำขององค์กรเดดแมนที่ทั้งสวยน่ารัก
แต่ก็แฝงไปด้วยความชั่วร้าย
เธอเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องความรักและคิดว่าครอบครัวเป็นสิ่งจอมปลอมเพราะเธอถูกพ่อแม่ทอดทิ้งมาตั้งแต่ยังเด็กเลยกลายเป็นหัวหน้ากลุ่มเดดแมนที่ชั่วร้ายและสุดแสบอย่างนี้ เหล่าริ้วล้ออีกสองคนของอากิเลล่าไอ้เสื้อเขียวมีชื่อว่าออเทกาส่วนไอ้เสื้อแดงใส่หมวกดิสโก้มีชื่อว่าฟูริโอเป็นลูกน้องที่คอยภักดีต่ออากิเลล่ามีหน้าที่คอยส่อหาผู้ที่มีปีศาจอยู่ในตัวเพื่อเสียสละให้กลายมาเป็นปีศาจในโลกจริงและออกอาละวาด และมาถึงตัวละครที่สำคัญที่สุดในเรื่องและอาจจะเป็นมาสคอตตัวแย่งซีนประจำซีรีส์เขาคนนั้นก็คือไวส์ปีศาจที่อยู่ในตัวของอีกิมีความปรารถนาที่อยากออกมาจากตัวของอีกิเพื่อให้มีร่างจริงขึ้นมาเลยได้ทำสัญญากับอีกิเพื่อที่จะมีร่างจริงขึ้นมาในโลกมนุษย์และได้กลายเป็นมาสค์ไรเดอร์ไวส์และร่วมต่อสู้ไปพร้อมกับมาสค์ไรเดอร์รีวายหรืออีกิเพื่อปกป้องครอบครัวและโลกใบนี้จากกลุ่มองค์กรปีศาจเดดแมนให้จงได้ไอ้เจ้าไวส์ตัวนี้เป็นปีศาจที่ขี้เล่นและชอบหยอกล้อกับอีกิอยู่ตลอดเป็นประจำเป็นปีศาจที่มีนิสัยที่ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากเป็นปีศาจที่นิสัยดีละมั้งและยังสามารถ break the fourth wall หรือพูดคุยกับมนุษย์อย่างกับเดดพูลได้อีกด้วยการที่จะแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์รีวายและคาเมนไรเดอร์ไวส์ได้ก็ต้องใช้เข็มขัด Revice Driver และ Rex Bite Stamp Bite Stamp ที่มีพลังของไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์และทำการติดตั้งเข้าใส่ Revice Driver เพื่อแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์รีวายและมาสค์ไรเดอร์ไวส์ได้โดยร่างฟอร์มหลักของรีวายจะมีชื่อร่างว่าคาเมนไรเดอร์รีวาย
มา
Rex Genome เป็นร่างฟอร์มที่มีพลังความสามารถของ T-Rex หรือ Tyrannosaurus Rex ดีไซน์ดูเท่และดุดันมากเลยแต่สีมันดูฟุ้งฟิ้งไปหน่อยส่วนร่างฟอร์มหลักของไวส์ก็ใช้ชื่อร่างเดียวกับรีวายเลยนั่นก็คือ Kamen Rider Vice Rex Genome ดีไซน์ดูมุ้งมิ้งมากเลยขัดกับสีบนตัวที่ดูดำทะมึนไปหน่อยเหมือนสลับสีกันยังไงไม่รู้ยังกับว่าโตเอทำดีไซน์ไรเดอร์ทั้งสองตัวนี้มาเพื่อกวนตีนกวนประสาทคนดูยังไงไม่รู้ชอบกวนเฮ้อ ต่อไปก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของมาสค์ไรเดอร์รีวายและมาสค์ไรเดอร์ไวส์กันแล้วนะครับ โดยอาวุธชิ้นนี้มีชื่อว่า โออินบัสเตอร์ ห้าสิบ เป็นอาวุธชิ้นเดียวใช้สลับกันได้ มีทั้งหมดสองโหมดไม่ว่าจะเป็น Gun Mode โดยผู้ใช้โหมดนี้จะเป็นมาสค์ไรเดอร์รีวายและ Axe Mode โดยผู้ใช้โหมดนี้ก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ไวส์ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ Gun D โฟร์ ห้าสิบ เป็นมือถือสมาร์ทโฟนที่สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นอาวุธปืนได้ มือถือที่มีโหมดปืนนี่ทำเอานึกถึงมาสค์ไรเดอร์ไฟเลยรวมถึงไอ้ขวานปืนโอนอินบัสเตอร์ด้วยทำเอานึกถึงคาบุโตะเลย และนี่ก็คือท่าประสาน Double Rider Kick ของไรเดอร์รีวายและไรเดอร์ไวส์มีชื่อท่าว่า Rex Stamping Finish นึกว่าจะมาแบบเอาตัวไว้มาเป็นเครื่องเสริมแรงเตะให้กับรีวายซะอีกอารมณ์คล้ายๆไฟกับโฟเซ่นั่นเนี่ยแบบนั้นคงจะฮาดี แต่มาแบบ Double Rider Kick ก็ไม่เป็นไร ดูเท่ดี แถมมีเลข ห้าสิบ ตรงฝ่าเท้าสื่อถึงการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีไรเดอร์อีกด้วย และเมื่อ ไวส์กับรีไวทั้งสองตัวนี้รวมร่างกัน
มันสามารถรวมร่างกันได้ด้วยนะ
โดยการรวมร่างนี้จะถูกเรียกว่าการรีมิกซ์และไอร่างไดโนเสาร์สีโคตรไอติมหวานเย็นนี้จะมีชื่อร่างว่า Revice Rex ซึ่งหลายคนที่เห็นร่างนี้รวมถึงผมด้วย ก็รู้สึกว่า the fuck มากเลย เพราะมารวมร่างกันด้วยการให้ไวส์ยกตัวรีไวและดมตูดรีไวอย่างนี้ เป็นอะไรที่โคตาลาฮือฮามากเลย
อะไรวะเนี่ย
นี่กะเอาฮาใช่ไหมโตเอบันได แต่พอดูดูไปแล้วมันก็เป็นร่างไดโนเสาร์ที่ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ
เท่แบบแปลกๆอะไรนะ
และไม่ใช่แค่ร่าง Rex Geno หรือ Rex Remix เท่านั้น ยังมี Bistamp อันอื่นๆ ที่เอาไว้แปลงร่างเป็นร่างต่างๆของ Revice และ Vice ได้ ไม่ว่าจะเป็น Megalodon Bistamp ที่เมื่อใส่ลงไปใน Revice Driver แล้วก็จะทำให้ Revice กับ Vice สามารถแปลงร่างเป็น Kamen Rider Revice and Vice Megalodon Genome ได้ และเมื่อนำเอา Eagle Bistamp ใส่ลงไปใน Revice Driver ก็จะทำให้ Revice กับ Vice สามารถแปลงร่างเป็น Kamen Rider Revice and Vice Eagle Genome ได้
โคตรเท่และเฟี้ยวเลยร่างนี้
และก็มีอีกร่างหนึ่งนั่นก็คือ Kamen Rider Revice and Vice Mammoth Genome ที่ใช้ Mammoth Bistamp กับ Revice Driver ในการแปลงร่าง และนี่ก็คือ Bistamp ไอเทมแปลงร่างของ Rider Revice เป็นไอเทมรูปแบบตาประทับที่มีพลังของสัตว์ดึกดำบรรพ์และสัตว์ยุคปัจจุบัน ซึ่ง Bistamp ทั้งหมดที่โผล่มาในคลิปนี้ก็ตามภาพเลยครับ ดูเป็นไอเทมที่ดูสวยอยู่นะ ถึงแม้จะดูเป็นของเล่นก็เถอะ เอะพอมาดูดีไซน์ของทั้งสามร่างนี้แล้วทำไมรู้สึกคุ้นๆกับดีไซน์ของร่างพวกนี้กันนะ คิดไปเองมั่งคงคิดไปเอง
สงสัยเสพหนังแปลงร่างมากไปเลยหลอน
และนี่ก็คือมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ Rider Revice
จะเล่นมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่าเนี่ย
เป็นการผสมผสานกันระหว่างเครื่องบินโดรนและมอเตอร์ไซค์มีชื่อว่า Hover Bike นั่นเอง ซึ่งพอลองซูมเข้าไปในหน้าของมอเตอร์ไซค์แล้ว จะเห็นว่าจะมีหน้าของไอ้เจ้าไวท์อยู่ในนั้นด้วย งั้นก็แสดงว่าไอ้ Hover Bike ก็คือมาสค์ไรเดอร์ไวท์ที่แปลงร่างมานั่นเอง และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของซีรีส์ Kamen Rider Revice ซีรีส์ Kamen Rider ลำดับที่สามของยุคเรวะ ซึ่งก็มีหลายอย่างที่ทำให้นึกถึงซีรีส์ไรเดอร์เรื่องก่อนๆอยู่เยอะเลย เรียกว่าเป็น Easter egg จากเรื่องก่อนๆเลยก็ว่าได้ ไว้ผมจะมาพูดถึงพวก Easter egg พวกนี้ในซีรีส์รีไวซ์ในคลิปหน้านะ ซึ่งทางโตเอคคอมพานีผู้ผลิตและผู้ย่ำยีซีรีส์คาเมนไรเดอร์ ได้ประกาศออกมาแล้วว่า
ซีรีส์
มาสค์ไรเดอร์ รีไวซ์ จะเป็นซีรีส์ที่จะทำลายกำแพงที่ สี่ ระหว่างคนดูซีรีส์กับตัวละครในซีรีส์โดยการให้ไอ้เจ้าไวส์หนึ่งในตัวละครเอกและมาสคอตประจำซีรีส์สามารถ break the fourth wall หรือพูดคุยกับคนดูได้เราคล้ายๆไอ้เจ้าเดดพูลจากจักรวาลมาเวลที่ไอ้เจ้าเดดพูลไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน comic เวอร์ชันแอนิเมชันหรือว่าจะเป็นเวอร์ชันหนังมันก็สามารถ break the fourth wall หรือพูดคุยกับคนดูได้เหมือนกับไวส์เลยและดูเหมือนว่าซีรีส์ Rider Revice นี้จะเน้นฮาบวกกาวอย่างเดียวเหมือนกับซีรีส์เดนโอ
ดูสิครับพวกนี้เล่นน้ำกันคาชุดไรเดอร์อย่างสนุกสนานอย่างนั้นเลยไม่กลัวเข็มขัดโดนน้ำช็อตจนเจ๊งไปเลยเหรอ
และก็มีแววว่าไดจิน้องชายคนรองและซากุระน้องสาวคนเล็กอาจจะได้เป็นไรเดอร์ตามรอยอีกิพี่ชายคนโตก็เป็นได้ถ้าหากไม่มีตัวละครใหม่มาเสริมทัพในฐานะไรเดอร์พระรองเลยนะไอไดจิมีโอกาสมากเลยที่อาจจะได้เป็นไรเดอร์พระรอง
ส่วนซากุระนี่อาจจะมาแนววาคิลี่ในเซเลอร์วันเลยมั้งแต่อาจจะต่างกันแค่โผล่มาเป็นไรเดอร์ช้ากว่า
ถ้าทั้งสองคนได้เป็นไรเดอร์พวกเขาจะมีคู่หูบัดดี้ไรเดอร์แบบไอ้เจ้าไวส์หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปแถมไอ้ตัวละครที่มีชื่อว่าคาริสกิจอที่เป็นผู้สร้างไรเดอร์ซิสเต็มเป็นติ่งซีรีส์คาเมนไรเดอร์ยุคเฮเซอย่างนี้งั้นก็แสดงว่าเนื้อเรื่องในซีรีส์รีไวส์จะดำเนินเรื่องในโลกความเป็นจริงส่วนไรเดอร์ในโลกของรีไวส์เป็นแค่ตัวละครในหนังฮีโร่อย่างนั้นเหรอชักได้กลิ่นความสนุกบวกความกาวจากซีรีส์นี้ขึ้นมาแล้วว่าอาการจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะเน้นฮาสุดขีดตามรอยไซไคเจอร์หรือเปล่าหรือจะเน้นความดราม่าสุดติ่งกระดิ่งแมวตามรอยเซเบอร์หรือเปล่าแม่มีพระเอกสองคนในซีรีส์เดียวอย่างนี้เน้นความฮาบวกกาวอย่างนี้พระเอกมีครอบครัวทั้งพ่อแม่ทั้งน้องชายคนรองและทั้งน้องสาวคนเล็กอย่างนี้มีตัวละครที่เป็นติ่งฮีโร่แบบขั้นสุดอย่างนี้และก็มีตัวร้ายที่เป็นผู้หญิงสาวสวยน่ารักอย่างนี้นี่มันซีรีส์อุลตร้าแมนรู้เวอร์ชั่นไรเดอร์นี่หว่านี่มึงก๊อปมาใช่ไหมโตเอทำไมเนื้อเรื่องรีไวซ์ช่างเหมือนกับเนื้อเรื่องซีรีส์รู้ขนาดนี้ ก็จบกันไปแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็รู้สึกโล่งใจมากเลยที่ซีรีส์รีไวซ์นี่มาแนวเน้นฮาอย่างเดียวไม่มาแนวเนื้อเรื่องโคตร dark dark ฉากต่อสู้โคตรโหดโหดแบบซีรีส์ไรเดอร์เลยงั้นเนี่ยแต่รู้สึกผิดหวังกับดีไซน์ปีศาจประจำซีรีส์นี้ดีไซน์แม่งน่ากลัวเกินแถมนี่เป็นซีรีส์ที่ฉลองครบรอบห้าสิบปีคาเมนไรเดอร์แฟรนไชส์ด้วยจะมี Easter egg จากซีรีส์ไรเดอร์เรื่องต่างๆหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไป
ขณะไอซีรีส์เซไคเจอร์แม่งขน Easter egg มา fan service ให้กับแฟนๆตั้งหลายตอนขนาดนี้ เป็นไงกันบ้างสำหรับในคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กด dislike กันไป กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนและก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ งั้นไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายว้าวไปละ
ขอขอบคุณเครดิตข้อมูลจากเพจฮีโร่เพจต่างๆ ที่ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับฮีโร่ให้กับแฟนๆโทคุชาวไทยให้รับทราบกันนะครับทั้งเพจสาวกมาสค์ไรเดอร์
ครับ
เพจ J Hero Channel และเพจ เค อาร์ ซี และอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ